บางคน บางพวกนะบางสำนัก ไม่ไหว้พระไม่สวดมนต์หาว่าเป็นเรื่องคือพระอะไรก็ไม่รู้ไม่มีการไหว้พระสวดมนต์เขาว่าเขาเคร่ง เคร่งจนไม่ไหว้พระสวดมนต์ แต่ที่จริงในการไหว้พระสวดมนต์นี่เป็นของจำเป็น คือสำคัญหรือมีประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งแก่ภิกษุนั่นแหละแก่ภิกษุผู้จะไหว้พระสวดมนต์หรือแก่อุบาสกอุบาสิกาก็ได้ที่จะไหว้พระสวดมนต์มันจำเป็นที่จะต้องมีมันพิสูจน์ความมีประโยชน์มาแล้วอย่างมากมายแต่หนหลังจึงจัดให้มีเป็นพิธีกรรมพิธีกรรมคือกระทำให้ถูกวิธี เป็นประจำตลอดมาเรียกว่าไหว้พระสวดมนต์จัดเป็นกิจวัตรอันหนึ่งซึ่งจะขาดเสียไม่ได้อย่างที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นไหว้พระสวดมนต์คือทำวัดเช้าทำวัดเย็นถ้ายังไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะขอให้ทุกคนเข้าใจ กันเดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วมันจะได้ดีขึ้นคือมันจะสางขึ้นสางขึ้นนั่นขอช่วยฟังให้ดีว่าไหว้พระสวดมนต์มันคืออะไร เอากันชั้นสูงสุดมันก็ว่า ไหว้พระสวดมนต์นั่นเช้าเย็นทำวัดเช้าเย็นคือการไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็น ถ้าคนมันไหว้พระสวดมนต์จริงนะทำถูกต้องจริงด้วยจิตใจนะมันจะมีจิตใจเข้าถึงพระพุทธเจ้าในลักษณะที่เป็นธรรมกายได้ทุกครั้งที่ทำวัดเช้าเย็นนั่นแหละพระพุทธเจ้ายังอยู่โดยธรรมกายไม่สูญหายไปไหนเราทำในใจให้เห็นธรรมะนั้นโดยเฉพาะที่เรียกว่าอิทัปปัจจตาความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรความทุกข์ดับลงไปอย่างไรนี่เรียกว่าอิทัปปัจจตาทำความแจ่มแจ้งในข้อนี้เมื่อไหว้พระสวดมนต์ซึ่งมันก็เป็นบทเหล่านี้บทที่แสดงในเรื่องเหล่านี้ทั้งนั้นเลยมันก็มาจะมาปรากฏแจ่มแจ้งแก่จิตใจของเรามันเท่ากับมีพระพุทธเจ้า มันมาแจ่มแจ้งปรากฏอยู่ในจิตใจของเราเราทำวัดเช้าเราทำวัดเย็นก็เหมือนกับว่าเราไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกเช้าทุกเย็นเมื่อเราไปเฝ้าทั้งวันไม่ได้แล้วก็อาจจะไปเฝ้าได้ตอนเช้าครั้งหนึ่งตอนเย็นครั้งหนึ่งก็ด้วยการทำวัดนะ จะมานั่งทำวัดรวมกันในที่ประชุมนี้ก็ได้หรือว่าจะนั่งทำวัดในห้องส่วนตัวของตนคนเดียวก็ได้เหมือนกันแหละเมื่อมีการทำวัดโดยถูกต้องแท้จริงแล้วมันจะมีจิตใจที่เข้าถึงพระพุทธเจ้าในเวลานั้น ดังนั้นมันก็เท่ากับปลีกตัวไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้งเช้าทั้งเย็นไม่ดี ทำไมจะมาหาว่าเสียเวลาคือคร่างมงายเล่า ที่นี่มองอีกทางหนึ่งก็มองเห็นได้ว่าการทำวัดเช้าเย็น เป็นการทำสมาธิ สมาธิหมู่ก็ได้ถ้าเรามานั่งรวมกันมากๆทำวัดเช้าเย็นมันก็เป็นการทำสมาธิหมู่ถ้านั่งทำวัดอยู่คนเดียวในห้องส่วนตัวก็เป็นการทำสมาธิเดี่ยว สมาธิอย่างไรถ้าคนมันจริงมันทำวัดจริงนะมันไม่ใช่คนโง่สักว่าทำวัดจริงจิตใจของมันแน่วแน่อยู่ในเสียงที่สวดวัด และได้เสียงเป็นอารมณ์แห่งสมาธิ